สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านินจาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดชิบหายเลยนะ กับเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับพระ ไอ้ขบวนการล้มเจ้าไอ้ขบวนการล้มศาสนาเนี่ยมันรับเงินจากศาสนาอื่นไอ้พวกนี้เหี้ยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไม่ว่าจะเป็นไอ้หมอผีหรือไม่ว่าจะเป็นไอ้ส้นมือส้นเท้าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนะฮะ มันพยายามที่จะทำอย่างนี้นะฮะสร้างภาพนะครับ มีการส่งคนเข้าไปอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะทำภาพทำคลิปเพื่อที่จะทำลายพระสงฆ์องค์เจ้า นะหลายที่หลายทาง ผมให้จับข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าการที่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามไปไหว้พระนี่นะฮะ มันมี อขอบเขตอยู่ ผู้หญิงจะเข้าไปใกล้ชิดพระขนาดนั้นไม่ได้ นะฮะทีนี้พอพระเขาไม่ให้เข้าใกล้ก็ออกมาด่าด่าอีกนะหาว่าพระเนี่ยแบ่งชนชั้น นะแบ่งสิทธิสิทธิไม่เท่าเทียมกันไอ้พวกอัปรีจังไรพวกปากสุนัข ไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ นะพอให้เข้าใกล้ก็ใกล้เกินไป มันต้องมีระยะห่างมีที่เขาเว้นวรรคไว้ให้ไม่ใช่พวกมึงอยากจะทำเหี้ยอะไรก็ทำ นะครับ นั่นคือขบวนการล้มพุทธศาสนา นะครับพระดังๆพระดีๆเอาละครับไอ้พวกเหี้ยนี้ก็จะเริ่ม ส่งผู้หญิงเข้าไปส่งอะไรเข้าไปนะพอเสร็จแล้วก็หาทางกำจัดพระเหล่านั้น กี่องค์แล้วครับที่ถูกกระทำอย่างนี้ แต่ก็แปลกครับไอ้พุทธศาสนาก็ตามรัฐบาลก็ตามแม่งไม่เคยเปิดหูเปิดตาดูเลย นะครับ ผมเคยบอกเคยเสนอแนะแล้วว่าถ้าผู้หญิงทำผิดนะเกี่ยวกับพระ ถ้าผิดจนพระสึกผู้หญิงต้องติดคุกสิบปี นะครับ ไม่ทำ เมื่อไม่ทำมันก็เอาผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ทุกเคสเห็นไหมครับ จะเป็นเรื่องผู้หญิงทั้งนั้นแล้วไอ้ผู้หญิงเหล่านั้นนะเป็นพวกของขบวนการมันทั้งสิ้น นะครับ พอทำเสร็จแล้วกลับไปบ้านรับเงินครับ นี่คือกระบวนการทำลายพุทธศาสนา ก็ไม่ท่าไม่ทราบเหมือนกันว่าสำนักพุทธนะครับไปทำอะไรกันอยู่ อ่ะอธิบดีกรมการศาสนาเนี่ยเป็นใคร เป็นคนไทยหรือมุสลิม พูดกันให้ชัดๆเราไม่ได้รังเกียจพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวพุทธมุสลิมคริสต์ นะหรือนับถือผีสางนางไม้อะไรก็ตามเนี่ย นะครับแต่ไอ้ขบวนการเหล่านี้ มันใช้โอกาสตรงนี้แหละครับ ที่จะไปทำลายพุทธศาสนา นะครับนี่อีกคือหนึ่งขบวนการ ขบวนการที่สองก็คือขบวนการ ที่จะล้มเจ้า นะครับ และขบวนการที่สามก็คือล้มรัฐบาล ไอ้ทั้งสามขบวนการเนี่ยนะครับมันต้องการที่จะล้มล้างการปกครองทั้งหมด นะต้องการที่จะทำลาย สถาบันทำลายพุทธศาสนา มันเหี้ยมันเลวมากๆและไอ้หมอผีบ้าๆบอๆเนี่ยถามว่ามึงเชื่อมันได้ยังไง นะฮะ มึงเป็นหมอผีมึงไม่เชื่อเรื่องนั้นไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่เชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้าแล้วมึงสวดมนต์ทำส้นตีนอะไร นะฮะกูเห็นเวลาทำพิธีเนี่ยก็เอาคำพระนั่นแหละมาสวด นะครับแล้วมึงก็มุ่งหวังทำลายศาสนากัน แบบนี้ยังไม่เด่นชัดอีกเหรอครับแบบนี้รัฐบาลหน่วยงานราชการนะหน่วยงานพุทธศาสนาหน่วยงานที่ปกป้องสถาบัน ยังไม่สำนึกกันอีกหรือครับว่าคนเหล่านี้มันรุกทุกขบวนการ ดังนั้นผมถึงไม่ชอบใจครับบอกตรงๆว่าไม่ชอบ พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ที่ไปทำลายแม้กระทั่งพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าอย่างหลวงปู่แสง ขนาดหลวงปู่คูณหรือหลวงพ่อคูณเนี่ย ยังบอกว่านี่คือพระทองคำ ท่านยังไม่ถึง หลวงปู่แสงด้วยซ้ำ เห็นไหมฮะจิตสำนึกมีไหมแล้วยังออกมาแถหาว่าพระเลขาพูดอย่างนั้นพระเลขาพูดอย่างนี้ถ้าเต่านินจาเป็นพระเลขาลุกขึ้นเตะปากตั้งแต่มึงอยู่ตรงนั้นแล้ว รู้ไว้ด้วย ไม่ว่าไออีตัวไหนก็ตามที่มีพฤติกรรมเร็วๆนะฮะ ที่จะไปสร้างภาพสร้าง คลิปกันเนี่ย นะมันมีเจตนาร้ายเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้อย่าให้อภัยจับเข้าคุกได้จับเข้าคุกแม่งให้หมด นะแม้แต่นักการเมืองเห็นไหมโหนกระแส เขามาอ้างถ้าไม่จริงเขาจะอ้างทำไม ไอ้นี่ก็โอ้โห วันวันหนึ่งไม่คิดถึงที่จะช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนหรอก วันวันหนึ่งคิดอย่างเดียวว่าจะไปหาเสียงที่ไหนทำฐานเสียงที่ไหนอย่างนี้แหละครับนักการเมืองของประชาชนอย่างนี้แหละครับที่พูดว่าทำงานเพื่อประชาชน แต่ตรงนี้เนี่ยนะชิบหายแล้วครับ ไอ้พรรคพรรคนี้เนี่ยอย่าหวังเสียงเลยครับในภาคอีสานแม้แต่ภาคเหนือก็ลองกันดูนะครับขอฝากไว้กับทุกหน่วยงานและก็ขอฝากไปถึงกลุ่มพวกมึงด้วยนะ เนี่ยนะครับเขาถึงบอกว่าสื่อมวลชนมันมีสามประเภท สื่อมวลชนที่ดีคำที่ใช้คำว่าสื่อมวลชนเขามีวิจารณญาณ ไอ้สื่อมวลโจรนี่แหละครับตัวเหี้ย นะแล้วก็ไอ้เสือกมวลชนเนี่ยตัวอัปรีครับประเทศไทยเราส่งเสริมสื่อมวลโจรกับเสือกมวลชนจนเกินไปประเทศชาติถึงเป็นแบบนี้จำเอาไว้ กู เต่านินจาก็ไม่ยอมอีกคนหนึ่งที่ไปละลาบละล้วง นะหลวงปู่แสง ถึงขนาดนั้น เพราะนั่นคืออริยพระอริยสงฆ์ ที่สำเร็จอรหันต์แล้วนั่นเองนะจำเอาไว้ กูพร้อมที่จะ ชนทุกรูปแบบ อย่างแน่นอนครับ